ค่ะทำไมคุณไป
อ่ะนอนเลยนอนตะแคงนอนตะแคง ขยับไปหน่อยหนึ่ง เห็นไหมอ่าอันยกมือขึ้น เมื่อกี้เมื่อกี้ท่าตุรกีไปแล้วนะอันนี้ท่าเก็บตกละยกมือครั้งนี้ขึ้นนะ ท่าเก็บตกนะอึ๊บ ท่านี้พอทำไปปุ๊บเดี๋ยวจะมาถามว่าท่าของใครอึ๊บ อืมลั่นไหม ท่านี้ท่าของใคร ท่าใครของไทยนะ
นวดไทย นวดไทย
นอนนอนหงายนอนหงาย ใช่ ยกขาขึ้นดิออกแรงสู้ดิ มีแรงไหมออกแรงสู้ นอนตะแคงข้างนั้น งอเข่างอเข่า ยกมือขึ้นท่านี้ประมาณสิบปีที่แล้วถูกสั่งระงับแล้ว ไม่มีสอนในไทยแล้ว เพราะว่าโดนอะไรนะ
โดนแบนเหรอคะอาจารย์
โดนแบนละท่านี้ ยกขึ้น
อยากจะหลุด
เพราะอะไร ที่โรงเรียนดัง
นวดอะไร
สอนต่างประเทศเนี่ย สอนสอนไปปกติเราจะเอาเอาอะไรนะเข่าหรือว่าส้นเท้าเนี่ย เหยียบตรงนี้ยันตรงนี้ใช่ไหมแต่เขาดันไปเหยียบพาดดันไปเหยียบไปไหน โดนอะไรนะ
อ๋อซี่โครง
ซี่โครง
ซี่โครง ซี่โครงอ่อนหักไปปุ๊บโอ้ท่านี้เลยถูกระงับห้ามสอนเลย
โดนแบน
ห้ามถ่ายทอดเลย ต้องเป็นหมอแผนไทยแล้วต้องแปดร้อยชั่วโมงต้องหรือว่าอะไรถึงทำได้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอ่าโอเคนอนหงายเลย
บัตโซ ท่าบัตโซ
ยกขาขึ้น
เรายังโดนอยู่แล้วเลย
ออกแรง มีแรงแล้ว ที่จริงท่าเนี่ยเห็นไหมเราเห็นไหมนอนตะแคงมาทางนี้จะมาหน่อย อ่าของอ่าของไทยนี่เรายืนข้างหลังแล้วก็ดึงแขนใช่ไหมขยับมาริมๆหน่อย อ่าฝรั่งเนี่ยมันทำกับพื้นไม่ได้ใช่ไหมมันต้องมีเตียงอ่ะมันเอาไปปรับปรุงปรับปรับปรุงเสร็จแล้วเห็นไหมมีเตียงแล้วปุ๊บมันมายืนด้านไหน ด้านหน้าใช่ไหมอ่าแล้วก็แค่เนี้ยอึ๊บดัดไปอึ๊บ อ่านี่เลยเสร็จแล้ว เรานอนนวดแทบตายชั่วโมงละร้อยห้าสิบบาทสามร้อยบาทมันเอาไปทำดัดแปลงปุ๊บมันเก็บ สามพัน บาทโอ้โห ของไทยเลยก็ห้ามดึงห้ามดัดของคนไทยก็ได้แต่นวดนวดต่ำๆขยำขยำ โอเค อ่าด้านนี้นะเดี๋ยวจะมาจะสาธิตท่าท่าพม่า ให้ผ้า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 เอาเอาเอาผ้าขาวม้าขึ้นมาหน่อย
ถ้าเข้ามา
อืม พอดีหุ่นผู้ชายมันก็เยอะแล้วเอาซ้ำได้นะ เช้าไปล้างขี้เป็ดนะ ต้องมาติดนะเพราะเดี๋ยวหมุน อึ๊บ อึ๊บอ่ะยกแขนยกขาขึ้นงอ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 ครับครับ อันนี้ก็ขัดสมาธิ นั่งขัดสมาธิแต่ไม่ต้องเอาขาขอขาเรานะนั่งล็อกกับเราแต่อันนี้ถ้าคนขาใหญ่ๆอย่างคุณเฮงนี่ก็ไม่ค่อยไหวเหมือนกันนะเสร็จแล้วอีกขาหนึ่งก็เช็ดเช็ดก่อนก็ได้ใครไม่มีผ้ารองก็ ขากางเกงตัวเองนะเอออาหารหน้าไปตรงนั้นนะเอามือให้ตามา จับตรงนี้เขาต้องมัดนะล็อกให้แน่นๆนะ ก็จับให้มันนั่งอะไรดีอย่าให้มันยืดไปอะไรไปอ่ะเขามันเก่งปุ๊บก็โยกโยกหน่อย หนึ่งให้จับให้เลยอะไรนะ เลยข้อมือนะเขย่าเขย่าหนึ่ง สอง สามอึ๊บค่อยๆนอนหงายไปเลยไม่ใช่กระตุกนอนหงาย อืมเนี่ยบางทีกระดูกมันก็ครับเลยลั่นเลยนี่บางทีไปถึงอะไรนะ ไปถึงทีสิบทีทีเจ็ดทีแปดเลยนะอ่าขยับมาทางนี้ อืม อันนี้จะค่อยๆหัวขึ้นมา อันนี้เป็นท่าพม่า ท่าพม่าทำไมถึงตั้งชื่อว่าท่าพม่าวันนี้อาตมาที่วัดอาตมามีหลวงพ่ออินเดียหลวงพ่อพม่าแกอยู่ที่อารากันนะเป็นคนอารากันสัญชาติอารากัน สายเลือดอารากันเป็นชื่อพระอัสลาอาตมาเวลาอาตมาไปนวดเรียนนวดเรียนอะไรมาอาตมาก็เอาพระอัสลาหลวงพ่อหูถีเนี่ยนอนห้องติดกันก็มานวดให้ท่านนวดนะบางทีนวดให้ท่านครึ่งชั่วโมงชั่วโมงท่านก็เห็นเราโห เลยนะ อะไรใช้กำลังใช้ใจนวดท่านก็เลยท่านไม่รู้ไปนวดที่ไหนมาท่านมาจำท่าเดียวพออาตมานวดท่านเสร็จท่านก็บอกให้อาตมานอนกับพื้นท่านก็นอนกับพื้นเสร็จเนี่ยก็ตีนงัดอาตมาเลยนะ ตีน ตีนเหยียบอาตมาตรงนี้ก็ นั่งขัดสมาธิเลยเอีย นั่งขัดสมาธิเอีย อืมเห็นไหมล็อกเลยมือให้ เสร็จแล้วท่านก็เหยียบเลยดึงเลยปุ๊บโหอาตมาก็ เอ้ยท่านี้ก็เข้าท่าดีเหมือนกันนะมันดูไม่สวยนะแต่ว่า มันได้ผลเหมือนกันนะยิ่งพวกกระดูกทับเส้นอะไรเนี่ยได้ผลมากโดยเฉพาะมีลูกศิษย์ที่เยอรมัน เห็นคลิปลูกศิษย์เรารุ่นแรกๆอ่ะลูกศิษย์เราลงไป เสร็จแล้วเห็นคลิปแล้วก็ลองทำดูมีคนไข้กระดูกทับเส้นหมอจะจับผ่าตัดแล้วแล้วก็เอาเห็นในคลิปลองไปทำดูปุ๊บโอ้ย คนไข้จากที่โดนกระดูกทับเส้นหายเลยหมอไม่ผ่าตัดละโอ้โหแกดีใจมากเลยว่าแอบเรียนใน YouTube ท่าเดียวนะเสร็จแล้วอะไรนะซื้อตั๋วเครื่องบินบินมาเลยหลายๆท่านะ โอเคเสร็จเรียบร้อยอ่ะจับคู่กันเลยนะใครจะเข้าน้ำก็รีบไป
อาจารย์อาจารย์พูดท่านี้ไม่มี
ท่าไหน
ที่อะไรไหล
สอบอ่ะอ๋อเดี๋ยวตอนบ่ายสิโอ้โหอันนี้ก็รีบจังเลย
น้องเมฆสบายแล้วจับก่อนนะ
ตอนนี้ยังจำไม่ได้เลยนะเนี่ยตั้งแต่ขาโทรทบทวนมานี่ เยอะเลยเดี๋ยวตอนบ่ายตอนบ่าย ตอนบ่ายจะข้อศอกข้อเข่าข้อนั่งท่าอะไรนะ อ่ะเดี๋ยว รอบแรกให้
โอ้ยเมื่อวานฉันจับก่อน
ให้แอนนากับแอนนาแอนนี่กันนะแอนนี่แอนนี่อันนี้ก่อนตีน้อยเดี๋ยวรอบสองนะ
เอาตีน้อยมายัง
มาแล้ว
เอาแค่ตีน้อยเลยตีน้อยไป
ให้ตีน้อยเลย